ค่ะนี่ก็ทางเข้าหน้างานนะคะ วันนี้จัดเลี้ยงเป็นงานกลางวันนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีทำ prop แบบนี้มาวางด้วยเก๋มากเอากลับไปตั้งประตูหน้าบ้านได้ นี่ค่ะมีอัลบั้มรูปนะคะ นี่ซุ้มทางเข้าไว้ถ่ายรูปกัน อันนี้เป็นโต๊ะลงทะเบียนนะคะ น่ารักมากเลยเก๋ไก๋เนี่ยมีเตรียมมงกุฎมาให้เพื่อนเจ้าสาว ใส่ด้วย นี่ เจ้าบ่าวมีแอบเอา น้องงูมาซ่อน <laughs> เป็น prop ถ่ายรูปเก๋ๆอีกอันหนึ่งนะคะก็เข้ากับบรรยากาศที่นี่นะคะ น่ารักมากเลยจะมีใครแฮปตุ๊กตางูไปไหมเนี่ย นี่เป็นซุ้มถ่ายรูปนะคะ แล้ววันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สั่งเบียร์สดมาเพื่อรองรับเพื่อนๆเต็มที่ นะคะ ดูบรรยากาศในสวน เพลงประกอบฟังแล้วสบายเนาะ <laughs> เจ้าบ่าวก็เดินตรวจงานอยู่เหมือนกัน โอเค ในสวนสบายๆคลิปยาวนิดนึงนะคะวันนี้อากาศดีเลยขออนุญาตเดินมาถึงชายน้ำเลยละกัน โอ้ นี่นะคะเดี๋ยวเราลองมาดู ท่าน้ำกันนิดนึง เผื่อจะได้ให้คู่บ่าวสาวบางท่านที่กำลัง ตัดสินใจอยู่ว่าเออธีมงานสไตล์นี้ชอบไหมนะคะ นี่ค่ะดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จากชายน้ำเข้าไป โอเคค่ะแล้วเจอกันนะคะ